อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับผม วันนี้ก็ มาดูน้องปุ้มปุ้ยนะครับผมก็อาการดีขึ้นมากครับผมก็ วันนี้ผูกไว้ข้างบนบ้านผมนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นหลังสวนบ้านผมนะครับ ก็เป็นที่ผูกช้างจะมีต้อหม้อครับผม แต่กลางวันก็ร้อนครับต้อง ไปผูกไว้ข้างนอกครับ เพราะมันมี ต้นไม้ใหญ่ให้เขาอยู่ครับผมก็มีต้นนี้ครับ ผูกไว้ให้น้องปุ้มปุ้ยครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เขาเดิน ไอทางแบบ ไปที่ไหนไกลๆครับ ผมก็เลยมาผูกไว้หลังบ้านครับ อันนี้จะเป็นลูกชายผมนะครับ ไอ้ น้องเสาห้าครับโอ้โหเล่นนะครับอ้าวเขา อันนี้เขาจะเป็นเนินเนินที่เป็นเนินดินนะครับ ผมเมื่อก่อนผมจะเอามาถมไว้ไว้ให้ ไอ้พ่อเขาเล่นครับ ไอ้พ่อเขาคุณแผนครับ ที่ เสียไปแล้วครับ ผม ครับผมก็เนี่ยเขาจะเล่นดิน มีหญ้าข้างๆครับ ก็ปล่อยให้อยู่กับ พี่ปุ้มปุ้ยครับ ก็ อ้อยที่ตัดมาครับ ผมก็ยังเอามาให้กินแบบ เป็นแบบ ให้กินเยอะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนกลัวเขาร้อนในครับ ผมก็ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับผม เอฟ ซี พี่อินนะครับ ผม จากกรุงเทพนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม ที่ช่วยเหลือ น้องเสาห้าน้องปุ้มปุ้ยน้องพลอยน้องน้ำโชคครับ ช่วยค่าอาหารช้างนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ จากใจควานอุ้ยนะครับ ผมควานเสาห้านะครับ ทางสีเชือกเนี่ยครับ วันนี้ก็มาดูครับ อากาศกลางวันครับ ผมร้อนครับ ต้องเปิดน้ำให้เขาเล่นตลอดครับผม เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ครับ กินอ้อยเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวร้อนในครับ เดี๋ยวยุ่งอีก <laughs> วิ่งหายาหาอะไรอีกครับผม ช่วงนี้ ก็อ้อยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมว่ากินแล้วอ้วนดีครับ หวาน ดีครับ ก็อ้อยแบบธรรมชาติเขาปลูกทำบ้านครับ ผมเมื่อวานผมไปวิ่งหาซื้อมาครับ เป็นอ้อยกรอบ ก็เลยมีหญ้าอยู่ครับ นะครับหญ้าตัดไว้แล้วครับ แต่เขาไม่ค่อยกินครับอากาศมันร้อนครับ มันอบอ้าวมันไงไม่รู้เหมือนว่าฝนจะตกครับ นี่จะเป็นหญ้าผมตัดไว้เตรียมให้เขาครับ ตัดไว้ให้น้องปุ๊บปุ้ยกับน้องสาวห้าครับ แต่ช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนก็เขาไม่ค่อยกินครับ จะเล่น น้ำมากกว่าครับ ผมก็เลยปล่อยเปิดสายยางให้เขากินครับ สายยางซื้อมาใหม่ก็ขาดหมดครับ ไอ้พอดีคุณแม่เอาน้ำให้เขากินนะครับ แต่คุณแม่ลืมเก็บสายยางก็ น้ำขาดหมดครับ เราแป๊บเดียวเก็บ มูลเขาก่อน ก็ขาดไป ต้องมีซื้อมาใหม่ <laughs> โอ้โหผม ช้างเขาขาดน้ำไม่ได้อากาศร้อนครับ ช้างครับเป็นขี้ร้อนครับผม ก็ มาดูอาการก็ดีขึ้นครับน้องปุ้มปุ้ยครับก็ผมก็ ยังเป็นห่วงเขาอยู่ครับผมก็ไม่กล้าออกไปไหนไกลครับ ต้มยาให้เขากินเอ้ยต้มยาใส่ทุกวันครับ สาดใส่ตัวตรงที่เขาเจ็บขาครับ สาดทุกวันครับ ก็ยาสมุนไพรก็เป็นแบบอีกอย่างหนึ่งครับผมก็ เวลาฉุกเฉินเวลาเราแบบ แก้สถานการณ์แบบ ขัดไปก่อนแก้ขัดอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็พาโทรหาคุณหมอคุณหมอมา ดูมาเยี่ยมนะครับแต่เขาก็ดีขึ้นก็ไม่ต้องเรียกคุณหมอครับผม ก็ดีอีกอย่างครับผม แก้เฉพาะ เบื้องเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ไงไม่ดียังไงก็ค่อย โทรหาคุณหมอครับ แต่เขาก็ดีขึ้นแล้วครับ ตัวนี้จะขี้อ้อนหน่อยครับ กินอะไรกินอ้อยกินหญ้าไม่ทันน้องเสาห้าครับน้องเสาห้า ฉลาดกว่าครับเก่งมากกว่าครับ อันนี้กินแบบ กินแบบเป็นแบบผู้ คุณหนูอย่างนี้เขากินน้องปุ้ย ว่าเขาโตมาด้วยนม ไอ้ผงนมผงเอยี่ผงนะครับ โตมาแต่เด็กครับผม เวลาเห็นคนเขาก็สมัยเด็กก็มีคนป้อนครับผมครับ ไปอยู่โรงแรมอนันตรามาก็ ถึงเวลากินเขาก็ จับขวดนมใส่ปากเขาครับ เหมือนลูกครับ ดูครับ ถ้าเห็นควานไม่ได้ ไม่กินหญ้าต้องให้ควานมาอยู่เป็นเพื่อนใครจะอยู่เป็นเพื่อน <laughs> เรามีเวลา ทำงานด้วยครับไม่ใช่อยู่ด้วยตลอดครับ ผมก็เลยเอาน้องเสาห้ามาปลูกไว้ใกล้ๆครับกลัวเขาไม่มีเพื่อน ผมก็เลยเอาน้องเสาห้าให้อยู่เป็นเพื่อนเขาแทนครับน้องปุ้มปุ้ย ตัวนี้ จะเลี้ยงเลี้ยงยากนะครับเพราะว่าเขากินแบบกินเลือกเขากินแบบ กินมีแบบมารยาทครับกินเทียนิดเขากินเทียนิด ผมก็เลย เอาใจเอาใจเขาเยอะเอาใจเขามากนะครับ ถ้าเป็นน้องพลอยน้องน้ำโชคน้องเสาห้า กินหมดครับแต่ น้องเสาห้านี้ เราไปผูก ในที่ในป่าบ้างในแม่น้ำมูลบ้างเขาจะ เห็นไม่เห็นขวานเขาก็จะร้อง โยกอยู่นั่นนะครับโยกหาแต่ควานพอควานอยู่ด้วยเขาก็กินใครจะอยู่เป็นเพื่อนนี่ <laughs> ต้องไปดูตัวอื่นบ้าง <laughs> ไม่ใช่ดูแค่ตัวเดียว เป็นอย่างนี้ครับก็เลย ผูกใกล้คนเลยครับก็เลยถ้าว่าไปผูกในแม่น้ำมูลเขาก็ไม่กินครับผมลองไปผูกแล้วขนหญ้าไปให้เขาเขาไม่กินพอผมไปอยู่ด้วยเขาก็กิน ให้ผมนั่งเฝ้าเหมือนเด็กไปได้ครับผมก็ ใจจริงก็อยากเฝ้าอยู่ครับแต่เราต้องทำงานภารกิจเยอะครับไม่ใช่ นั่งเฝ้าแล้วงานการเรายังไม่ทำยากยังปลูกไม่เสร็จอย่างเงี้ยก็เลย ปล่อยให้เขาฝึกไปในตัวด้วยครับก็ถ้าวันไหนเสร็จภารกิจ หญ้าปลูกเสร็จแล้วครับแต่ถ้าเรามีเวลาพอที่จะว่า พาเขาไป ผูกไว้ในแม่น้ำมูล ก็เราผมก็จะไปผูกแล้ว แอบแอบดูนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะกินหญ้าไหมไม่กินหรือว่าแบบไหนครับก็เราต้อง เรียนรู้ให้ปล่อยให้เขาเรียนรู้เองอย่างนี้ครับเพราะว่าเขา ตามใจรักเขามากเหมือนน้องปุ้มปุ้ยอย่างนี้ก็ ก็ยากอยู่ <laughs> ต้องรู้ให้เขารู้จักหากินบ้างนะครับผมก็ เรียนรู้เหมือนเด็กแล้วครับผม ใหม่ๆก็เราก็ป้อนลูกป้อนข้าวให้เขากินพอมาเริ่มโตหน่อยแล้วก็ปล่อยให้เขากินเองอย่างนี้ครับ เลี้ยงเหมือนกันครับผมเลี้ยงเหมือนลูกครับเลี้ยงแบบกันเลยครับ มาปุ้ยมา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  มาซามามานี่มา มาเร็วมาเร็ว อ่ามาเร็วมาเร็ว ขันครับผม นี่ผมโยนหญ้าให้ไม่กินผมเอาไปให้เสาห้ากินหมด ขอร้อน กินกินอ้อยเยอะก็ไม่ดี ดีอยู่ครับถ้ากินตอนเย็นครับผมส่วนมากผมจะให้กินตอนเย็นครับตอนเช้าผมไม่ให้กิน กินแต่หญ้ามากกว่าครับ ตักนอนนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงจ้านั่งลงนั่งลงจ้าเอ๊ะเอ๊ะนั่งลงยังนั่งลงเลย นั่งลงนี่ดิเฮ้นั่งลงยัง นั่งลงอ่ะ นั่งนั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลง ฮีฮี <laughs> ยังยังมึนทำทำตาหน้าตามึนอีก จะสั่งอะไรนักหนา ครับผมท่านใดดูคลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับผมช่องใหม่น้องเสาห้านะครับผมช่องพลายเสาห้า ก็อย่าลืมติดตาม ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ขนาดกินน้ำมันยังขี้เกียจครับผมน้องปุ้ยปุ้ยดู <laughs> ขนาดกินน้ำมันยังขี้เกียจต้องให้ผมฉีด ฉีดน้ำใส่ใส่ในปากให้อีกดูโอ้โห ขนาดไหน <laughs> ใครจะใครจะมีเวลาฉีดน้ำให้ทั้งวัน ครับผมถ้าคนไหนดูก็อย่าลืมติดตามช่องพลายเสาห้าด้วยนะครับ อ่ากดครับกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอ่าท่านใดอยากติดต่อสอบถาม ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ที่อยู่ให้นะครับผม ก็ อาจภาพอาจจะไม่ชัดแบบมือไม่นิ่งบ้างก็ขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่าผมจับถ่ายด้วยถ่ายจับมือถ่ายเองครับผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ อ่าผมไม่ บางคนก็ว่าอ่าทำไมไม่ตัดต่อภาพครับผมผมก็ไม่มีเวลาที่ไปตัดต่อภาพผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตัดต่อแบบไหนครับ <laughs> ขณะมีเวลาถ่ายคลิปผมยังคิดอยู่เลย ครับผม ก็นั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม